สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนนะคะ กลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy19 tarot วันนี้พลอยมาอ่านดวงความรักของคนที่มีปัญหามีประเด็นชาวราศีมีนเนาะ ใครที่ไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นความรักดีอยู่แล้วข้ามคลิปนี้ไปเลยค่ะ ไม่เหมาะกับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเนาะ เดี๋ยวมันเป็นพลังงาน เอ่อ มันเดี๋ยวมันจะไปเป็น mindset ที่ไม่ดี เป็นพลังงาน toxic เนาะ อ่า นี่คือพลังงานของเรื่องราวของคนที่มีปัญหามีประเด็นนะคะ ชาวราศีมีนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาถึง สิบสอง เมษายนแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ คุณสะดวกดูแบบตะวันตกลัคนาราศี จะเป็นดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้หมดเลยนะคะ เลือกที่ตรงกับคุณ แล้วก็อะไรที่ไม่ดีปล่อยผ่านไป รับแต่พลังงานที่ดีเท่านั้น อย่าเอาเรื่องราวพวกนี้ ไปตัดสินใดๆทั้งสิ้น จนกว่าคุณจะได้ดูดวงส่วนตัว อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาเลยค่ะ พลอยทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้แล้ว ราคาค่าครู สามสิบ นาที สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สี่สิบห้า นาที ห้าร้อย บาทนะคะ สี่สิบห้า นาทีเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหา มีความสัมพันธ์สามเศร้านะคะ ก็แอดไลน์มาสอบ สอบถามเวลากันได้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากเรียนอ่านไพ่กับพลอยแอดไลน์มาเลยค่ะนะสอนตัวต่อตัวแบบออนไลน์ไม่ต้องเดินทางมาเนาะ ราคาค่าครูยังไงก็มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ โอเคค่ะ ชาวราศีมีนนี่คือเรื่องราว พลังงานของพวกคุณในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าธันวานะคะ พลังงานหน้าไพ่เป็น vice versa นะคะสลับกันได้ตลอดเวลา เคล็ดลับในการดูคลิปให้ดูว่าคุณเป็นคนกระทำหรือถูกกระทำนะคะ ดูแค่นี้เอง ชาวราศีมีนไพ่ Temperance ขึ้นมา อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีธนูก็ได้ Devil ขึ้นมาราศี มังกรได้นะคะ The Moon นะคะธาตุน้ำได้เนาะถ้วยก็มานะหนึ่งถ้วยก็มาธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนแล้วก็มีแปดดาบด้วยนะคะมาดูคู่กรณีค่ะสองถ้วยนะคะสองถ้วยแล้วก็ The Fool นะคะ The Fool อัศวินถือไม้นะคะ หก ไม้เท้าแล้วก็หนึ่งเหรียญนะถึงพลอยจะบอกว่าชาวราศีมังกรเป็นคนกระทำคุณก็ดูแล้วกันว่าใครเป็นคนกระทำใครเป็นถูกกระทำแล้วกันเนาะเพราะไพ่พลังงานที่ขึ้นมานะฮะไพ่พลังงานที่ขึ้นมา บอกว่านะฮะชาวราศีมังกร Temperance นะฮะบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงการผสมผสาน balance ปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างคุณเองพยายามทำตัวให้ปรับเปลี่ยนเข้ากับสถานการณ์ให้ได้นะฮะชาวราศีมีนไพ่บอกว่า นะคุณพยายามลดบางสิ่งบางอย่างพยายามปรับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นแต่มันมีลักษณะของเอ่อพลังงานหลักพลังงานที่เกี่ยวข้องสำคัญกับคุณมันคือการถือไว้สองมืออาจจะมีคนที่คบซ้อนถือไว้สองมือจริงๆก็ได้อาจจะเป็นตัวคุณที่ต่างคนต่างมีครอบครัวแล้วก็มาผูกสมัครรักใคร่กันอะไรประมาณนี้เนาะหรือไม่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่เรามีกันสองคนแหละแต่มันมี Devil เข้ามา Devil ก็คือส่วนเกิน Devil ก็คือความสัมพันธ์ที่มันมาในเชิงนะสิบแปดบวกลุ่มหลงมีความสัมพันธ์นี้ที่ตัดกันไม่ได้ไปไม่ได้ตัดไม่ได้นะคะมันออกจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ความคิดของคุณรู้สึกเหนื่อยนะถ้าเป็น Devil เข้ามามีความหลงมีความปรารถนาบางสิ่งบางอย่างแต่ว่าไพ่บอกว่าเอ่อ The Moon น่ะนะ The Moon น่ะมันมันคือคือความไม่ค่อยจริง The Moon คือเราก็รู้สึกได้แหละว่ามันถูกหลอกลวงนะ The Moon คือการหลอกลวง The Moon คือคำพูดหรือการกระทำที่ส่งผลให้คุณนะคะรู้สึกกังวลใจตอนนี้เหมือนกับรู้สึกได้ว่าอาจจะถูกหลอกหรือถูกปิดบังอะไรอยู่บางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะไพ่ The Moon นะบางทีมีคำพูดของคนอื่นมาฝังใจคุณอยู่นะแล้วก็มีเรื่องของ Devil นี่แหละพลอยว่าน่าจะเป็นเรื่องของ Devil ที่มาฝังใจคุณ Devil คือความสัมพันธ์ที่มันเป็นสามเศร้าแบบนี้ในอดีตที่ผ่านมามีความสัมพันธ์ใหม่ๆเกิดขึ้นสัมพันธ์ใหม่ๆอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณมันทำให้คุณที่เป็นอยู่ตรงเนี้ยในอดีตอะบางทีในอดีตของคุณความสัมพันธ์เรามีกันสองคนเนี่ยความรักความสัมพันธ์มันดูดีหรือแต่ก่อนยื่นมาให้เนี่ยนะถึงเราจะไม่ใช่สองคนแต่ความสัมพันธ์ที่ยื่นมาให้อะมันรู้สึกว่ามันดีนะคะแต่วันนี้มันกลายเป็นว่า มันเหมือนมีคนถือไว้สองมือแล้วนะคุณเจอพลังงานแบบนี้คุณก็พยายามปรับตัวเองนะแต่ว่าถามว่าปรับได้ไหมยากยากจังเลยเนาะเพราะไพ่บอกอะไรนะปัจจุบันนะไพ่บอกว่าเออแนวโน้มอนาคตความคิดกับจิตใต้สำนึกแถมเป็นแนวโน้มบอกว่าคุณนะรู้สึกติดกับมันอยู่มากๆนะยึดติดยึดมั่นถือมั่นอารมณ์แบบนี้ไพ่บอกว่าอะไรคุณต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้ชนะ Devil Devil คือความปรารถนาความต้องการ เขาเรียกว่าอะไรอะ กิเลสเนาะกิเลสในตัวเราให้ได้ถ้าคุณละกิเลสได้สามใบนี้จะไม่เกิดขึ้นกับคุณนะฮะจะไม่เกิดขึ้น The Moon หลอกหลอนไม่ชัดเจนนะคือความกังวลวิตกกังวลมากมาย Devil ก็แรงปรารถนาของเรานั่นแหละแปดดาบนะนั่นแหละนะการมัดติดของคุณที่คุณติดอยู่ตรงนี้นะไพ่บอกว่าคุณกำลังผูกติดผูกมัดตัวเองไว้กับเรื่องราวที่มันเจ็บปวดมันต้องปรับคุณเหมือนคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรคุณพยายามลดบางสิ่งบางอย่างคุณพยายามยอมหรือทำอะไรหลายๆอย่างแล้วอยู่ณวันนี้นะคะแต่มาดูเขากันนะมาดูเขากัน ถึงคุณลดได้เท่าไหร่มันก็ยังยากสำหรับความรู้สึกของคุณนะเนาะไพ่บอกว่าตัวเขาล่ะนะเขามีความรักนะมันเป็นความรักก็จริงแต่ตัวตนเขาของคุณก็เหมือนสองถ้วยนะเห็นไหมถือไว้สองถ้วย balance กันอยู่นี้แต่นั่นมันคือพลังงานของ Temperance คือการปรับอะไรที่มันเยอะไปแต่อันนี้มันคือความรักแต่มันเป็นความรักที่มันไม่เท่ากันเห็นไหมคะคนหนึ่งยืนยังไม่มั่นคงเลยคนนี้พร้อมใส่ชุดขาวคิดดีใส่เสื้อสีฟ้าคือคิดดีความคิดที่อยู่บนหัวนะคิดเพื่องอกเงยให้ความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีคนนี้ล่ะเอาแน่นอนไม่ได้เลยแค่ดูชุดเขานะความมั่นคงชุดการยืนไม่ได้เลยแถมรับอย่างเดียวนะความรักที่มันไม่เท่ากันเขามีนะเขามีความรักให้กับใครแต่ว่าในความรู้สึกพลอยว่าเขายังรักตัวเองมากกว่าเพราะว่าความคิดของเขาเหมือนไม่อยากจดไม่อยาก จดจ่อหรือ หยุดนิ่งอยู่กับอะไรเพราะ The Fool คือการที่ได้ไปอิสระหรือทำอะไรตามชีวิตของตัวเองพวกคุณอาจจะพลังงานที่อายุต่างกันได้ด้วยนะคะไพ่บอกว่านะ The Fool คือเหมือนคนที่ใส่เป็นเด็กก็ได้นะคือไปไหนก็ได้ทำตามอำเภอใจและเป็นคนใจร้อนเอาแต่ใจด้วยนะเอาแต่อารมณ์จิตใต้สำนึกของเขาคือความรู้สึกว่าอยู่กับที่ไม่ได้อยู่ทำอะไรที่เหมือนจะถูกควบคุมไม่ได้นะเหมือนจะการให้คนอื่นมาซักมาถามมาทำอะไรที่ตามความรู้สึกของคนอื่นอะไม่เขาต้องตามใจตัวเองเท่านั้นในอดีตที่ผ่านมาเขาเหมือนเดินออกจากบางสิ่งบางอย่างมานะฮะเขาเหมือนเดินออกจากบางสิ่งบางอย่างมาหรือมีพลังงานของคนเก่าๆกลับมาในชีวิตของเขานะฮะช่วงนี้แนวโน้มของเขามีอะไรล่ะนะแนวโน้มของเขามีอะไรเขาบอกว่า เขาถือไว้แหละใครที่เข้ามาก็คือความสัมพันธ์ที่ถือไว้แต่ถือไว้นิ่งๆนะพิจารณาเบาๆถือไว้รู้สึกไว้เบาๆแต่ตัวคุณล่ะนะชาวราศีมีนนะฮะ โดนมัดไว้ซะแน่นเลยนะคะโดนมัดไว้ซะแน่นเลยถือไว้เบาๆค่ะความรู้สึกของคู่กรณีนะยังไม่ได้ทำอะไรไพ่บอกว่าพลังงานของเด็กขึ้นมาตั้งสองใบนะฉะนั้นเขาไม่พร้อมยึดติดเขายังไม่พร้อมยึดมั่นอะไรทั้งนั้นนะคะมาดูพลังงานความรู้สึกของชาวราศีมีนกันเอาเป็นว่าคนที่ถูกกระทำในเรื่องนี้เนาะคนที่ถูกกระทำกำลังทุกข์ใจอยู่ตอนนี้นะคะเป็นยังไงบ้างขอดูหน่อยค่ะ ขอดูพลังงานของคนที่ถูกกระทำในเรื่องนี้มันเป็นความรักจริงๆนะคุณก็รู้สึกได้คุณคาดหวังถึงความรักที่มันเป็นครอบครัวคุณมั่นคงนะควีนเหรียญคือคนที่มั่นคงรักแล้วรักเลยนะพร้อมทุ่มเทให้ทุกอย่างมีเรื่องของสี่ไม้คิดเรื่องของการแต่งงานการใช้ชีวิตคู่หรืออนาคตที่ไปร่วมกันแต่คุณก็รู้สึกได้นะว่าความรักนี้มันไม่เท่ากันนะเขาเหมือนเป็นคนที่ยังไม่แน่นอนตัวตนเขาขึ้นมาเนาะและเห็นไหมคะนี่ก็ขึ้นมาอีกฉะนั้นเขายังรู้สึกอะไรที่มันไม่แน่นอนแต่คุณคาดหวังไปแล้วเป็นเป็นผู้หญิงที่พยายามยื่นให้แล้วก็เก็บความรู้สึกนะ พยายามเยอะมากๆนะบางทีคุณอาจจะไปคบกับคนอายุน้อยได้ด้วยนะเขาก็จะเหมือนคนที่เป็น The Fool เอาแต่ใจแต่คุณอะคาดหวังไปถึงความมั่นคงที่เป็นเราสองคนแล้วแต่ว่านะก็รู้ได้เหมือนกันว่าความรู้สึกนี้มันเหมือนเรารู้สึกเยอะเกินไปเองนะคะมาดูค่ะมาดูเขา เขาที่เป็นผู้กระทำรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับชาวราศีมีนคะคนที่กระทำเรื่องนี้นะคะเขากระทำเรื่องนี้แล้วเขารู้สึกยังไงควีนถือดาบนะเอาแต่ตัวเองเลยนะเอาแต่ตัวเองความสัมพันธ์นี้ต้องไปกันแบบนี้นะคะ ความเขาบอกว่านะเขามีการตั้งกำแพงแล้วแหละถึงว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็จะพยายามเข้มแข็งแล้วก็สู้กับมันสู้กับมันคือมีพื้นที่ของตัวเองไม่ชอบให้ใครก้าวล้ำเข้ามานะคุณจะไปพยายามซักถามหรือทำอะไรก็ช่างเขาจะไม่ตอบนะเขาจะไม่ตอบเขาจะดึงพลังงานอาจจะนิสัยเหมือนผู้หญิงแล้วตอนนี้นะเอาแบบเออนะเอาอารมณ์เบี่ยงหรือเอาอารมณ์ที่แบบขึ้นขึ้นลงลงมาใส่เราก็ได้นะคะทีนี้ไพ่บอกว่าเอ่อหกดาบนะหกดาบเขายังปล่อยให้ความสัมพันธ์มันไปแบบไม่มีอนาคตแบบนี้เขายังคิดว่ามันไปได้นะหกไม้เท้าอ่ะสุดท้ายแล้วเขาคิดว่าอะไรเขาคิดว่าเนี่ยหกไม้เท้าของเขาก็มาอีกแล้วนะคะก็บอกว่าเออหกดาบไปกันแบบเหนื่อยๆลอยเรือไปไม่รู้อนาคตแต่หกไม้อ่ะบอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวเขาก็เอ่อ แก้ปัญหาเรื่องนี้สำเร็จนะตอนนี้คือแต่ว่าถ้าตอนนี้มันยังไม่สำเร็จขอนั่งอยู่อย่างนี้ก่อนขอเงียบๆขอไม่อยากให้ใครก้าวเข้ามา คือทำไมต้องทำดูคืออ่า ขึมดูเข้มแข็งดูไม่พูดเพราะไม่อยากตอบคำถามค่ะเพราะเขาเองก็ซ่อนความรู้สึกกลัวไว้อยู่ใต้เตียงเหมือนกันใต้ไม่ใช่ใต้เตียงใต้บัลลังก์ที่เขานั่งเนี่ยเขาก็มีความอ่อนแอหรือความรู้สึกกลัวอยู่เหมือนกันว่าถ้าถ้าเหมือนเขาแบบทำทำอ่อนไหวหรือไงการตอบคำถามของเขามันจะแบบ กลายเป็นว่าเอ่อตอบไม่ได้ นะคะเขาก็เลยเลือกที่จะทำเป็นนิ่งไม่ตอบดีกว่านะคะอารมณ์ประมาณนี้มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณค่ะในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าธันวานะคะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนนะคะหนึ่งถึงสิบห้าธันวาสองห้าหกสี่นะจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไพ่เจ็ดถ้วย ไพ่หกดาบมาอีกแล้วนะคะไพ่ The Magician คิงถือถ้วย คนที่ถือสองมือก็ยังถืออยู่ค่ะนะคนที่ถือสองมือก็ยังถืออยู่ มีไพ่ของคนที่มาก่อนเป็นแม่ของลูกช่วงนี้ ถ้าว่าความสัมพันธ์เนาะ ถ้าว่าความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเคอย่างนี้ ระวังนะ ระวังถ้าคุณไม่พร้อมจริงๆ ระวังการตั้งครรภ์ได้นะ ไพ่ของคุณแม่ขึ้นมา การตั้งครรภ์นะ ก็ให้ระวังนะ ระวังให้ดีๆนะ ทีนี้ไพ่บอกว่าอะไร เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยคือ จริงๆแล้วก็ยังไม่มีจุดหมายปลายทาง จริงๆแล้วก็ยังมีคนที่มโนและคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้แต่ก็คว้าไม่ได้ ยังลอยเรือไปกันแบบเหนื่อยๆ ไม่รู้จุดหมายปลายทางหรอกนะคะ มันจะมีการหันหันหลังออกไปนะ หันหลังออกไปจากความสัมพันธ์นี้ แต่ก็จะมีคนที่พยายามแก้ไขเรื่องนี้ แก้ไขด้วยอะไร แก้ไขเพื่อให้เขานะ เพื่อให้เขาประคับประคองเรื่องนี้ต่อไปได้นะ ประคับประคองมือเขาถือไว้สองมือเลยค่ะนะคนหนึ่งอาจจะเป็นครอบครัวที่มั่นคงของเขานะ เขาเป็นคนน่ารักใจดีจริงๆ อาจจะเป็นคนอบอุ่น ใครๆก็รู้สึกกับเขาได้นะ แต่ว่ามือหนึ่งถือไว้มีฐานรองรับอาจจะเป็นครอบครัว อีกมือหนึ่งเป็นถ้วย เป็นถ้วยที่แสดงถึงความรู้สึกความสัมพันธ์ความรัก ฉะนั้นมันมีพลังงานของสองสิ่งนี้ที่มันปล่อยให้เขาทำให้เขาแบบปล่อยออกไปไม่ได้ The Magician ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามแก้ไขปัญหานะ ฉะนั้นไพ่ The Empress เกิดขึ้นนะ มันจะมีลักษณะชัดเจนขึ้นว่ามันจะมีพลังงานของ คุณเริ่มกลับมารักตัวเอง คุณเริ่มมีชีวิตที่อะไรไม่รู้แหละ แต่มันส่งผลว่าช่วงนี้คุณจะดีขึ้น คุณจะดีขึ้น คุณอาจจะไม่โฟกัสที่ความรัก เพราะคุณรู้ว่าสุดท้ายแล้วคุณจะมัดตัวเองจนเกินไปนะ พลังงานนี้ หรือมันจะมีนะ คุณจะกลายเป็นนะ ประเด็นที่สอง คุณจะกลายเป็นคนที่เหมือนค่อนข้างชัดเจนว่ากลายเป็นคนที่ เอ่อ หนึ่ง มีคนมาก่อน แล้วเป็นภรรยาที่ชัดเจน หรือสอง ตัวคุณกลายเป็นคนที่มาก่อน และมันมีส่วนเกินเข้ามาแบบชัดเจนนะ เพราะว่าไพ่บอกว่ามันยังไปกันต่อค่ะ The Empress ขอขยายอีกค่ะ อืม นะคะ นั่นแหละ ยังปล่อยวางกันไม่ได้ค่ะ ฉะนั้นมันมีพลังงานที่เหมือนกับว่าพลอยมองว่ามันจะต้องมีอะไรที่มันเด่นชัดขึ้น มันถึงมีผู้หญิงคนนี้ขึ้นมานะคะ ผู้หญิงคนนี้ขึ้นมานะ อาจจะมาก่อนนะ มาก่อนชัดเจนกลายเป็นว่า เอาพูดง่ายๆ มันจะมีคนที่เกินเข้ามาอาจจะเป็นเมียน้อยเป็นอะไรเงี้ย เป็นคนที่มาทีหลังอะ แล้วมันทำให้เรากลายมาเป็นคนที่มาก่อนอะ พลอยไม่ค่อยอยากพูดว่าเมียหลวงเมียน้อยอะเนาะ แต่ไพ่มันเป็นลักษณะแบบนั้นนะ ฉะนั้นไพ่บอกว่านี่แหละมันจะมีความรู้สึกแบบนี้นะ แต่คุณก็จะแบบ ดูมีคุณค่าของคุณน่ะ คุณจะเริ่ม คุณเริ่มให้คุณค่ากับตัวเอง ให้เริ่มความรู้สึกว่า เอ่อ ไม่ไปโฟกัสที่สิ่งอื่น ทั้งที่มันรู้แล้วแหละว่ามันไปกันแบบเนี้ย ไปกันแบบนี้ เพราะว่าเขานะ ยังเอาแต่ความรู้สึกตัวเองเป็นที่ตั้ง The Magician พยายามจะทำให้ทุกอย่างมันลงตัว ลงตัวในลักษณะที่เขาถูกใจอะ แต่คุณจะไม่ คุณจะกลับมารักตัวเอง คุณจะให้คุณค่ากับตัวเองมากๆนะ ให้คุณค่ากับตัวเองมากๆเลย มาดูกันค่ะว่าคนที่เขากระทำคุณนะ คุณนึกถึงหน้าเขาเนาะ คนที่เขากระทำคุณให้เจ็บปวดอยู่ตอนเนี้ย ถ้าจิตใต้สำนึกเขานะ พูดออกมาได้หนึ่งประโยค เขาอยากพูดอะไร คุณจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาคิดอยู่ในตอนนี้เป็นยังไงนะ ถ้าเสียงพลอยเป็นรบกวนคุณก็กด กดหยุดไว้แป๊บหนึ่งเนาะ กดหยุดไว้แป๊บหนึ่งแล้ว มาดูกัน นะคะว่าคนคนนั้น เขานะ จิตใต้สำนึกเขา ถ้าเขาพูดออกมาจากจิตใต้สำนึกจริงๆ เขาอยากพูดอะไรคะ ขอดูหน่อยค่ะ เขาหาทางออกเรื่องนี้ไม่ได้เลยค่ะ นะคะดาบที่ถือไว้สองมือไม่สามารถตัดอะไรออกไปได้ถูกปิดตาอยู่อย่างนี้นะคะถูกปิดตาอยู่เงี้ยเอาจริงๆไม่สามารถตัดออกไปได้จริงๆนะเขาบอกเลยว่าไม่รู้แหละเพราะว่าอันหนึ่งมันคือความสุขสดใสสนุกสนานติดยึดติดด้วยอารมณ์ด้วยนะสีแดงค่ะนะสนุกสนานแต่อีกคนหนึ่งมันก็มีผลประโยชน์ร่วมกันคนหนึ่งก็มีอะไรที่มันเชื่อมโยงกันมานานเห็นไหมฮะมีคอมพิวเตอร์มีกุญแจรถมีอะไรมันเหมือนสร้างอะไรมาด้วยกันอ๋อยืดยาวฉะนั้นถ้าถามว่าให้เขาหาทางออกตอนนี้เขาหาไม่ได้อันนึงเป็นของใหม่ที่สนุกสนานอีกอันนึงก็คือผลประโยชน์แล้วก็มีอะไรพันธะผูกพันกันถ้าถามตอนนี้เลยนั่นแหละสิ่งที่เขาจะพูดออกมาว่า อย่าเพิ่งให้เขาเลือกเลยนะคะเขาตัดไม่ได้จริงๆนะเขาตัดไม่ได้จริงๆความรู้สึกของเขานะคะมาดูการไพ่อยากแนะนำอะไรกับชาวราศีมีนคะสำหรับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณที่มีปัญหามีประเด็นอยู่ตอนนี้ขอไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนหน่อยค่ะ คิงถือดาบนะคะเขายังคงเอาแต่ตัวเองเอาแต่ตัวเองจริงๆ The Fool ก็ขึ้นมาหยุดไม่ได้เลยค่ะโอ้โหไพ่เนาะเห็นไหมเอาแต่ตัวเองจริงๆคนนี้ก็กอดอกนะคือทำตัวเหมือนเจ้าสำราญคนหนุ่มคนมีความสุขเลยค่ะ The Fool ก็สุดๆเลยค่ะนะรักอิสระฉันไม่พร้อมที่จะยึดติดอะไรและก็เป็นคิงถือดาบเห็นแก่ตัวมากๆนะคะเห็นแก่ตัวมากๆเอาแต่ตัวเองฉะนั้นถ้าคุณยังขืนเจอกับความสัมพันธ์แบบนี้นะอาจจะ ความรู้สึกแบบแย่ลงทุกวันทำให้คุณเป็นโรคซึมเศร้าทำให้คุณเป็นโรควิตกกังวลไปหมดนะเพราะว่าเขาไม่รักใครเลยนอกจากตัวเขาเองนะนอกจากตัวเขาเองฉะนั้นไพ่ก็เตือนคุณแล้วนะว่า เขาไม่ได้แคร์ความรู้สึกของใครนอกจากแคร์ความรู้สึกของตัวเองค่ะคุณก็ไปตัดสินใจเอาเองเนาะอย่าเอาเรื่องราวพวกนี้ไปตัดสินนะคะมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะมาดู เซียมซีอี้จริงค่ะอยากบอกอะไรกับคุณคะโอ้ขึ้นมาสองใบเอาใบล่างเนาะใบที่สิบเอ็ดค่ะ ใบที่สิบเอ็ดมังกรอยู่บนฟ้ายิ่งสูงยิ่งหนาวเนาะเห็นไหมนะไม่ว่าเราจะกระเสือกกระสนให้มัน เอ่อพยายามมากแค่ไหนอะเอาจริงๆคุณพยายามดันน่ะเหมือนการเข็นเข็นครกขึ้นภูเขาอะนะคือความรู้สึกที่คุณพยายามมันจะต้องไปสูงให้ได้มันจะต้องผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้แต่เหมือนคุณพยายามอยู่คนเดียวแล้วครกนี้ก็หนักหนักนะก็คือการที่เขาอะไม่ได้เหมือนช่วยให้ทุกอย่างมันดีขึ้นพอสุดท้ายครกมันกิ้งลงมามันทับใครมันทับคุณนะมันทับคุณนะฉะนั้นหนูถึงบอกว่ามังกรนะยิ่งยิ่งอยู่สูงก็ยิ่งหนาวเพราะว่าหนาวคืออะไรนะความเหนื่อยล้าที่มันมีนะเช่นคุณคุณพยายามให้มันจะลงก็ลงไม่ได้พอลงมาก็นานใช้เวลานานมันอาจจะ มีความเหนื่อยล้าของมันเอง ฉะนั้นอย่าพยายามดันขึ้นไปเลยค่ะนะ ครกของคุณเนี่ยปล่อยมันอยู่ตรงนี้แล้วตัวเองแล้วลองค่อยๆห่างจากครกนั้นดูนะ ลองเดินขึ้นเองแบบเดินขึ้นเขาโดยไม่ต้องเข็นครกขึ้นมาค่ะเนาะ โอเคนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะ ชาวราศีมีน ฝากเป็นกำลังใจกด subscribe ด้วยนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาเลยค่ะพลอยทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้แล้วนะคะ ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ